แพท ณปภา คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรอง หลังจากที่มีข่าวออกมาว่า มีการตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด หลังจากนั้น แพท ณปภา ก็ได้กักตัวเตรียมตัวเข้ารับการรักษาตามขั้นตอน แต่ล่าสุดได้มีการตรวจหาเชื้อซ้ำอีกครั้ง ผลออกมาปรากฏว่าไม่พบเชื้อแล้ว เจ้าตัวจึงได้มีการออกมาไลฟ์สด ชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ไม่ทราบว่ามีการผิดพลาดที่ขั้นตอนใด แต่จากผลการตรวจซ้ำทั้งหมดถึง สี่ ครั้ง พบว่าแพทไม่เคยติดเชื้อ และได้รับการยืนยันอย่างชัดเจนจากแพทย์เรียบร้อยแล้ว มีผลการตรวจยืนยันได้ว่าไม่ได้ติดเชื้อ พร้อมทั้งขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่คอยส่งกำลังใจให้ตลอดเวลา ซึ่งตนเองก็ได้รับคำแนะนำจากคุณหมอว่าสามารถกลับไปใช้ชีวิตไปทำงานได้ตามปกติ ส่วนลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องเรซซิ่งไม่ได้ติดเชื้อแต่อย่างใดจ้าอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ